สวัสดีครับ กระเป๋า gear bag ของ FROGMANGEAR นะครับ อันนี้จะเป็นลาย Woodland ใบใหญ่ไหมใบเบอเริ่มเลยนะครับ จุของได้เยอะมาก ความจุมันประมาณ เจ็ดสิบ ลิตรนะฮะ เป็นผ้ากันน้ำนะ แล้วก็เป็นซิปกันน้ำแบบนี้เลย สินค้าตัดเย็บในเมืองไทยนะฮะ นี่มีผ้ากันน้ำมีเครื่องแบบนี้เรียบร้อยอันนี้จุให้แบบแน่น ๆ เลยนะ คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย มันออกแบบมาใช้สำหรับอุปกระเป๋าใส่อุปกรณ์ดำน้ำสกูบ้านะก็คือใส่ฟินใส่ วี ซี ดี ได้ ใส่แมสใส่ snorkel อะไรอย่างเงี้ยเวททรง wetsuit ก็คือหนึ่งกระเป๋าหนึ่งเซตเลย แต่มีคนเขาซื้อไปใช้งานทางยุทธวิธีนะครับ แล้วก็ไปออกภาคสนามก็เลยได้ขายมาตั้งแต่นั้นเลยนะครับ ใส่ของได้เยอะใส่อุปกรณ์ได้เยอะมากมายเลยนะฮะสำหรับคนที่มีไล่ออกจากบ้านแล้วแบบยาวๆเลยแบบกูไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ออกไปได้เลยนะฮะใบเดียวจบข่าวเลยนี่อย่าเอาไปแต่เสื้อผ้านะเอาตังค์ไปด้วยนะฮะเดี๋ยวไม่มีจะแดกนะไปอยู่กับเมียน้อยไม่ต้องใช้เงินนะเว้ยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตรงนี้ แข็งแรงสูงเลยก็คือเนื่องจากใช้สาย safety belt คาดรอบด้านล่างนี้เลยนะครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านสั่งผลิตที่โรงงาน แล้วก็ใช้คอนเซ็ปต์ว่าต้องเน้นความแข็งแรงทนทาน ไม่ได้มีสีเดียวนะ มีสีอื่นด้วย ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ ขอบคุณครับ